และนี่คือวิธีการผสมผงขัดฉบับเจ๊ไก่ เตรียมผงขัดหน้ามา ตามด้วยเจลว่านหางจระเข้เพื่อเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวของเรา ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ทำการคนเล ถ้าเกิดรู้สึกว่าเจลว่านหางน้อยเกินไป เราค่อยเติมใหม่ แต่บอกเลยว่าแค่นี้ก็เพียงพอมากสำหรับการใช้ขัดผิวหน้า สครับผิวนั่นเองค่ะ เห็นบ่ นี่จ้า แค่นี้ก็ได้แล้วนะ ผงสครับของเรา โอ้ เสียงเกลือไหม <laughs> นี่แหละ สครับเกลือมันก็จะช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้ดีมากนะ ก่อนที่จะขัดหน้าทุกครั้ง เจ๊บอกแล้วว่าต้องมีการเปิดรูขุมขน เพราะว่าส่วนตัวแล้ว เจ๊เองทำการขัดหน้าแค่ 3 วันครั้ง นี่ก็คือครบ 3 วันแล้วค่ะทุกคน ใช้น้ำอุ่นเช็ด แต่ว่าต้องล้างหน้าทำความสะอาดก่อนนะ เอาค่อยมาใส่น้ำอุ่นเช็ดแบบนี้จ้า นี่ แบบนี้ เช็ดเอาขี้ตะหลินออก เช็ดเพื่อเป็นการเปิดรูขุมขน สำลีสองแผ่นกำลังดีนะคะทุกคน เค็มมาก คลิปหน้าทุกคน นี่ เมื่อได้สำลีสองแผ่นเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ได้เวลาลงผงขัดของเรา ค่อยๆลง ค่อยๆขัด ค่อยๆวนไปเบาๆแบบนี้ ผงขัดสองช้อน ขัดให้หมดเลยนะคะทุกคน ส่วนเจ๊ก็คือจะขัดครั้งละ 2 ช้อนจ้า เพราะว่า 2 ช้อนกำลังดีเด้อ ผงขัดนี้จะมีส่วนผสมของขมิ้นชันเป็นหลัก โอ้ ไม่ใช่ บอกผิด เกลือเป็นหลัก ขมิ้นชันเป็นรอง เพราะว่าอะไร เกลือมันก็ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้ดี ยิ่งเป็นเกลือหิมาลัยแล้วนั้น คือมันมีสารแร่ 84 ชนิดในเกลือหิมาลัย ทำไมถึงชอบเกลือสีชมพู กินก็ได้ แช่ตัว ถ้าเกิดว่าเอาเกลือหิมาลัยไปผสมน้ำอุ่นแล้วแช่ตัว มันเหมือนการดูดซับสารพิษแบบแช่ดูดซับสารพิษประมาณ 3 มื้อ คือแช่แค่ 30 นาที เทียบเท่ากับการแบบแช่ 3 วัน คือดูดซับสารพิษในร่างกายออก นี่ค่ะ เอ้า เนี่ย เห็นตรงมันดำๆด้านๆของเรานะ ขัดเบาๆเด้อ เบาๆเด้อ แสบๆเด้อ เบาๆที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นี่ แค่นี้ก็คือเสร็จ เดี๋ยวเอาน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ โอ้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำล้างส่วยออกเลย นี่จ้ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้หน้าที่สะอาดสะอ้านแล้วนะ สะอาด ลื่น นิ่ม แบบน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ามันยังมีคราบเหลืองๆแบบนี้ ให้ใช้นมจืดเช็ดออก แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับคราบเหลืองๆค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกว่าแถวบริเวณใบหน้าของเรา มันยังมีความเหลืองๆของผงสมุนไพรติดอยู่ ให้ใช้นมจืดแบบนี้ สำลีชุบลงไปที่นมจืด แล้วทำการเช็ดที่ใบหน้าของเรา อีกรอบหนึ่งเพื่อ มันจะทำความสะอาดตัวเหลืองๆ คราบเหลืองๆต่างๆ ที่อยู่บนผิวของเราได้ดี ให้ออกหมดจดมากยิ่งขึ้น แต่คราบเหลืองๆของผงขมิ้นชันหรือว่านางคำนั้น มันไม่ได้เป็นอันตราย มันยิ่งจะดีต่อผิวของเรา เดี๋ยว 2-3 วันมันก็จะหลุดไปเองค่ะทุกคน แต่เพื่อความแบบว่าเราเป็นสายที่ทำงานนอกบ้าน คราบเหลืองๆนี้มันก็คือจะได้หลุดออกได้เร็ว แล้วนมมันก็ยังทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แค่ใช้สำลี 2 แผ่นซุบลงไปแล้วก็แบบนี้เลย รอบสุดท้ายหลังจากที่เราล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่แล้ว เช็คดูแล้วว่ามันยังมีคราบเหลืองๆให้ทำแบบนี้ นี่ ค่อยๆถู เอาให้หมดก็ได้นมในแก้วนี่ แก้วเป๊กนะ <laughs> นี่ อาบน้ำแร่แช่น้ำนม ให้ขาวดั่งนมไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แค่นี้ความเหลืองๆของคราบสมุนไพรต่างๆก็หลุดออก ลูกกระลาก นี่ เห็นไหม สะอาดใสแจ๋ววิบวับไปเลยจ้ะทุกคน